สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับแม่หมอมานีคนเดิมนะคะ ในรายการดวงทิพย์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้เรามาใน topic เกี่ยวกับช่วงนี้งานรุมหนักเราทำถูกใจเจ้านายที่รักบ้างไหมนะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะ ใครที่ได้เลือกไพ่ไว้ที่หน้าเพจ Club IC บ้างเอ่ย ใครที่คอมเมนต์ไว้เลือกหมายเลข 1 2 3 4 เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเฉลยไพ่ในแต่ละใบกันนะคะ ว่าความหมายของไพ่มันจะเป็นยังไง จะทำงานถูกใจเจ้านายหรือเปล่า เจ้านายจะรักเราบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะไพ่ใบที่1ไพ่ใบนี้คือไพ่หุ่นเชิดนะคะไพ่หุ่นเชิดใบนี้ความหมายของไพ่ก็คือ ความฝันจินตนาการการพยายามควบคุมคนอื่น ถ้าถามถึงเรื่องการงานช่วงนี้อยู่ในช่วงเกณฑ์ดี เจ้านายไม่กดดัน เราผ่อนคลายได้แบบสบายๆเลยถือว่าเจ้านายโอเคกับเรามากเลยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ช่วงนี้นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ตัวนี้เป็นไพ่อะไรนะเรามาดูกันดีกว่า เป็นไพ่เหรียญในมือ ความหมายของไพ่ก็คือ ความเดียวดาย ความหวัง มีความน้อยใจ ท้อแท้ กังวลใจ บางครั้งก็น้อยใจในโชคชะตา ถ้าถามถึงเรื่องการงานช่วงนี้เรามีความรู้มีความสามารถแต่ยังไม่มีโอกาสได้แสดงความรู้ความสามารถก็คือเราก็เหมือนยังอยู่ในตำแหน่งที่เดิมๆเพราะเรายังไม่ได้แบบเข้าไปถึงเจ้านายเข้าไปเจอตัวเจ้านาย ความสามารถของเราก็เลยยังไม่เป็นที่โดดเด่น หรือว่ายังไม่เป็นที่มีใครเห็นมากมาย ก็อาจจะต้องพยายามอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ต้องพยายามแสดงความสามารถของเราให้ถึงที่สุดให้เขาเห็นว่าเราทำได้นั่นเองนะคะ ต่อไปคนที่เลือกไพ่ใบที่3มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ของคุณนั้นเจ้านายจะรักแบบไหนนะ ไพ่ใบที่3ไพ่ใบนี้คือไพ่เตรียมปืน ไม่ใช่เตรียมปืนไปยิงเจ้านายนะจ๊ะไพ่เตรียมปืนตัวนี้หมายถึงอันตรายอำนาจพลังที่รุนแรง มั่นใจอุ่นใจ ถ้าถามถึงเรื่องการงานอาจจะมีการที่ต้องทำงานเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล หรือว่ามีอำนาจในมือ หรือว่าทำงานที่ผูกพันแบบว่าเดินตามเจ้านายไปกับเจ้านายตลอดเวลาได้ใกล้ชิดเจ้านายตลอดเวลาก็คือได้เป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับเจ้านายนั่นเอง อย่าเตรียมปืนไปทำอย่างอื่นนะจ๊ะให้เตรียมปืนติดตามเจ้านายเฉยๆนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะ ตัวนี้คือไพ่อะไรเอ่ย ไพ่กำลังขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะคะ ความหมายของไพ่คือความตื่นเต้นเร่งรีบดีใจ ถ้าถามถึงเรื่องการงานช่วงนี้อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งมีการพัฒนางานไปทางที่ดี ประสบผลสำเร็จ มีการแบ่งปันงาน การดูแลซึ่งกันและกัน เจ้านายมอบหมายงานที่ไว้ใจให้กับคุณได้ทำ ถือว่าการงานของคุณช่วงนี้ประสบผลสำเร็จอย่างมากเลย ก็เปิดไพ่หมดไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 ใบนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ไว้ที่หน้าเพจ Club IC ของเรานะคะ ไพ่หมายเลข 1 2 3 4 นะคะ อยากรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรนะคะ ให้เข้ามาดูได้เลยที่คลิปนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเข้ามาดูคลิปก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าเพจ Club IC ของเรา แล้วเข้าไปอ่านได้เลย เพราะว่าเราจะมีการเฉลยพร้อมความหมายให้อยู่ที่หน้าเพจนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง Club IC Official ใน YouTube ให้กับแม่หมอมานีด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย